อุ๊ย
ออกนะชั่วไอ้นี่นะ ชั่วเต็มที่เลยนะ
เดี๋ยวเรามาดู before after กันนะคะ นี่ ท้ายห้องเขาบ้างสิ
ออกยากเนาะ ใส่ห้อง
เนี่ยมาให้องศา
หลับ หลับค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะออกมาสวยขนาดไหนนะคะ นี่ห้องของ
ผ้าด้วยถ่ายผ้าไว้ด้วย
นี่ห้องของคันตูดนะคะ